นะคะสรุปไลฟ์วันนี้สั้นๆง่ายๆ เราจะมาตอบคำถามว่าสบายดีไหมภาษาเยอรมัน แต่คำตอบที่เราจะตอบเนี่ยเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ดีเลย ไม่ดีเลย แล้วก็มีคำใหม่ๆมาแบ่งปันกันด้วย อย่างเช่นหัวข้อตรงสีเหลืองคือ Wie geht es dir ทุกคนรู้จักคำนี้สำหรับคนที่เรียนมาแล้วสักพัก Wie geht es dir เธอสบายดีไหม เราใช้ถามคนที่คุณสนิทคุ้นเคยคือ Wie geht es dir สบายดีไหมคำตอบข้อที่หนึ่งคือ furchtbar คำว่า furchtbar furchtbar ทุกคนพูดนะ furchtbar furchtbar แปลว่ามันแย่มาก มันแย่ สมมติวันนี้คุณรู้สึกแย่ มีคนมาถามว่าเนี่ย สมมติเขาถามคุณจอยว่า คุณจอย Wie geht es dir สบายดีไหม คุณจอยรู้สึกแย่ใช่ไหม furchtbar furchtbar คือแย่ โอเคไหมโอเคนะ ข้อที่ 2 เหมือนกัน ยังเป็นคำถามเดิมคือแบบ Wie geht es dir สบายดีไหมนะคะแล้วคุณก็ตอบว่า scheußlich scheußlich ข้อที่ 2 นะคะ scheußlich คำว่า scheußlich ก็แปลว่าแย่เหมือนกันนะคะวันนี้โค้ชพามารู้จักคำแย่ๆเลย อันแรกคือ furchtbar ก็แย่ scheußlich ก็แย่ อยากใช้ตัวไหนก็แล้วแต่คุณชอบเลยค่ะ ตัวที่3นะคะ Wie geht es dir เธอสบายดีไหม Sehr schlecht sehr schlecht sehr schlecht schlecht ก็แปลว่าแย่ sehr schlecht sehr ก็มาก sehr schlecht แย่มากๆ มันแย่มากๆเลย sehr schlecht หรือข้อสุดท้าย Wie geht es dir สบายดีไหม Nicht gut nicht gut ไม่ดีเลย nicht gut ไม่ดีเลยนะคะ ทวนนะคะ ทวนนะคะ เราเรียนกันเรื่องอะไรวันนี้ ถามคำถามว่า Wie geht es dir สบายดีไหม ทุกคนรู้จักคำถามนี้มาตลอดแล้ว แต่มาดูคำตอบวันนี้มาในตอบแบบไม่ดีบ้างนะ อันที่หนึ่งคือ furchtbar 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 คือแย่มากๆ อันที่สอง scheußlich scheußlich ก็แย่มากๆเหมือนกันนะ อันที่สาม sehr schlecht sehr schlecht ขอโทษค่ะ sehr schlecht sehr schlecht ก็คือแย่มากๆ อันที่สี่ nicht gut ก็คือไม่ดีนั่นเองนะคะ สั้นๆกระชับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะคะ และถ้าใครสนใจที่จะเรียนคอร์สต่างๆ ของ coachrapat ก็ให้ทักไลน์ ID coachrapat ผิดขอดูตัวอย่างได้นะคะ ในทุกคอร์สที่คุณอยากเรียนนะคะ RI R สวแล้วก็คอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมัน วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เจอกันนะคะ ในครั้งต่อๆไป สวัสดีนะคะ